กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อ กราบสบายดีเนาะ มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้อง ข่าวดี ข่าวดีคือหยัง ข่าวดีคือแม่บ่าวกัปตันมาทาสีพี่น้อง <laughs> โอ้ มันคือมืดแท้ เดี๋ยว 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 โอ้ มืด มืดพี่น้อง สบายดีเนาะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ป้าดาทาสีพี่น้อง ทาสี
สี
ฮ้านให้สาวแพง
ทาสีฮ้านให้สาวแพงเนาะ เพราะว่าข่าวดีคือกัน สาวแพงปูกะโลเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เหลือแต่ทาสีแล้วก็เฮ็ดประตูเนาะ มีเอื้อยลี่แล้วก็แม่บ่าวกัปตันพี่น้องมาทาสีซอยกันมื้อนี้ สีหยังสาวแพงอันนี้นะ
แล้วสีเจ้ามักเอง
ไอ้สีเขากำลังฮิตกันนะพี่น้อง ลาเต้บ่อีหยัง
สีเทา
สีเทาเนาะ เว้าบ้านๆ กับสีเทา จักแล้วบ่ฮู้
แตกเลย เข้ม
สีบ้านใน สีทาบ้านในแม่น้องอาเต้เด้ สีทากำแพงแม่น้องอาเต้ สีนี่แหละ สีเขากำลังฮิตกันสีนี่
อ้าว บ่าวกัปตันก็จะอยู่ในโปรโมทอีก
อ้าว เขาฮิตกันเด้ บ้านเบิ้นมีแต่สีนี่เบิด
เราก็เป็นคนไฮโซ
บ่าวกัปตันกำลังฮิตแม่ไม้ติดนะครับ
นี่ยังว่าจืดอยู่นิดนึง มันมีเข้มอยู่นี่อีกกว่านี้อีก
เออ มีเข้มกว่านี้
แต่ตัวนี้นะมันยังบ่จาดเกินไป
พ่อสั่ง
มันสิกลมกลืนแน่นิดนึง
ตอนนี้เขยเฒ่ากับบ่าวกัปตันกำลังเฮ็ดฮ้านแม่น้องลิงเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้ เขยเฒ่าเป็นคนบอก เป็นคนวัด กัปตันเป็นคนตัดเหล็กพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่พี่น้อง กัปตันขึ้นโครงแล้ว แล้วละบ่าวว่ามันเอาไปบ่ได้พี่น้อง ละบ่าวว่ากัปตันเฮ็ดขึ้นโครงแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว ละบ่าวเพิ่นว่ามันเอาไปบ่ได้เพิ่นว่า มันสูงโพด สิเอารถใส่ไปมันสูงโพด มันตำต้นหมอกต้นไม้เนาะ ในหนทาง เพิ่นก็เลยสั่งให้กัปตันรื้อเนาะ กัปตันก็เอาลูกหมูเจียรื้อโครงลงมาเบิดเลยเนาะ รื้อโครงลงมาเบิดเลย สิไปประกอบอยู่พู้นแหละ หม่องเพิ่นสิไปตั้งฮ้านขายพู้นแหละพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดโครงเนาะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดโครงตีกรอบพี่น้อง แล้วก็เนื่องจากมีคนเสียชีวิตแหน่ในบ้านก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ก็เลยหยุด หยุดสะงัก หยุดสะงักการงานเนาะ เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนเขาถือกันเด้ คนลาวเขาถือกันพี่น้อง เวลามีคนตายในหมู่บ้านแล้วเขาก็สิบ่เฮ็ดหยังเกี่ยวกับเฮือนเกี่ยวกับฮ้านเนาะพี่น้องเนาะ จนแบบว่าเขาเอาไปเผาแล้ว ปลงศพแล้ว เขาจั่งสิมาเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ຮ້ານแม่น้องหลิงก็สไตล์โมเดิร์นนะพี่น้อง อันนี้สิเป็นด้านหน้า อันนี้สิเป็นด้านหน้า ทางนี้สิเป็นด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้สิเป็นด้านหน้า อันนี้ก็สิเป็นยิง HNK เนาะ สีตับหมูพี่น้อง แล้วก็อันนี้สิเป็นด้านประตูเปิดขายทางหน้าสิมีเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์หน้าหลังพี่น้อง สิมีเคาน์เตอร์ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้ก็สิเป็นประตูด้านหลังพี่น้อง อันนี้เป็นประตูด้านหลัง อันนี้สิเป็นประตูด้านหลัง ทางนี้สิเป็นประตูด้านหลัง เป็นประตูด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะ โอเค
เข้างานก่อน กินน้ำ
เคยถามว่าเฮ็ดแล้วให้บ่าวกัปตันจื่อเอาเพิ่นว่า บัดไปเฮ็ดไอ้เอาของตัวเองเพิ่นว่า ก็จื่ออยู่ บาดนี้สิเฮ็ดเป็นแล้ว บาดนี้เห็นรูปแบบแล้ว คิดบ่ออกจักสิเฮ็ดแนวใดวะ เชื่อมแล้วแต่โครงแล้วก็ยกขึ้น ได้ตัดลงมาใหม่พี่น้องเอ้ย มันสูงโพดเพิ่นว่า เอาไปบ่ได้
เฮาบ่มีรถ 10 ล้อ
<laughs> คันมีรถ 10 ล้อรถพ่วง เอาไปบ่ได้คือเก่า หาต้นไม้อีก
รถพ่วง เพราะว่ารถมันใหญ่เด้
นี่พี่น้อง ตัวไอ้สิยิงรอบก็สิเป็นสีนี่เนาะ ยิงรอบฮ้านสิเป็นสีนี่ ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแล้วว่าสิหน้าตาสิออกมาเป็นแบบใดเนาะ พี่น้อง เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ เดี๋ยวสิพักเที่ยงกินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง <coughs> มีแต่ไอ้อันนี้เฮาเชื่อมไว้ กัปตันเชื่อมไว้ เชื่อมไว้เนาะ กัปตันเชื่อมไว้ เชื่อมไว้เบิดแล้วนี่ มีแต่มื้ออื่นก็เอาขึ้นรถฮุบไปเลยเนาะพี่น้อง ประตูปิดเปิด สุดยอดพี่น้อง <laughs> แจ๋วว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง แจ๋วโลดพี่น้อง
โอ้ ไล่เชื่อมไอ้กินควันธูป สมัครคักแค้นพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าสิแสบๆ ควันมันเข้าตา มื้ออื่นคือสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอยู่มื้ออื่น ฮะ ยัง
โอ้ย
โอ้งามเว้ยนั่น หาว่าแล้วเอาสีนี่มันงาม
มาเด้อมาเด้อ
ใครกว่าอยู่ดอกแดงอืดทืดอยู่
ก่อยปลาแม่น้องลิงเอามาใหายว่านนี่
ฟังเสือปลาเมาเนาะ สีเอาสีสมว่าซานอุ้ยสีเซย
เอามันจางไปเบิดบ่เอามันหุ่งไปเบิด
สีเซยโพดพี่น้องเอ้ยนี่สีมันงาม เฮ็ดหยังอะนะ
กินข้าวก้อยปลา
ปลาลีก้อยปลาบ่
โอ้ย
โอ้ไอแม่น้องลิงเอามาให้
แม่น
เจ้ากินแล้วแหละ
ไปดี
บ่แม่
กินแล้วแล้วห้องมาเดี๋ยวมาเด้อมาเด้อ
เฮายังทันได้กินเมาแต่เสื่อมพี่น้องเอ้ย
อยา กกินข้าวแห้งกับหนวดเลยแล้ว
เมาแต่เสื่อมห้านในแม่น้องลิงพี่น้อง
กินข้าวเด้อ
เมาแต่เสื่อมห้านในแม่น้องลิงเลยบ่ได้มากินข้าวเลย
มาเด้อมาเด้อน่ะนะแม่ตัวแม่ขัวก็มี
เสื่อม ไอเสื่อมไว้เสื่อมไว้เนาะฮอดมื้ออื่น ก็สิยกไปติดตั้งเลย
มื้ออื่นเอาไป
ไปมุ่งอยู่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย มุ่งอยู่นี่บ่ได้มุ่งอยู่นี่มันเอาขึ้นรถยากมันหนัก
โอ้ยมันหนักเอาขึ้นรถบ่ได้มันกลัว
มันหนัก
ใส่รถไป เป็นสองสั่นบ่น่ะ
บ่แล้วสั่นเดียว
มาเดียวค่ะนี่บอลอะไร
มีหม่องวางเครื่องวางของ
ไปบ้านของน้องพง
อันนี้นะเคยเถ่าได้พี่น้องเฮ็ดเองนี่ ลัด มาดึงให้พี่น้องมึงดูนี่ เคยเถ่าติดตั้งเองได้พี่น้องนี่นะ ประตูเลื่อนนี่ประตูเล็กนี่ สำนักงานมาจากประเทศไทยบ่เด้อเคยเถ่าบ่ธรรมดาเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง
กูเนี่ยเด้อหายน่วมเด้อ มันขาดไปเลยมันเงินกูสิเหีย ลงก็ตายไป
คุณน่ะโอ้ดึงลงมาอีกดึงลงมามันสุดนะ
ปล่อยเด้ออย่าปล่อยแห้ง
ดึงลงมา นี่ แจมบ่บาดนี่ สีมือเคยเถ่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ หับ ทำโครงคาเหล็ก รับ ติดตั้งบานประตู
เอ้ยเจ้าผู้ใบทิ้งบางครั้ง
ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าใบบางครั้งไข่
เคยเถ่าก็บ่าวกัปตันหับงาน ได้สบายเพิ่นว่าแต่กัปตันเป็นลูกน้องเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย กัปตันไปเป็นลูกน้องเพิ่นดอกพี่น้องกัปตันเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ได้แต่ไปตัดเหล็กไปแทกหันแทกนี่จับเหล็กซอยเพิ่น
มาร้อยเบิ่งน้องเด้อ
โอเคเอาคืนรัดบัดนี้
เดือนนี้ก็เขาบ่เอาแหละหายแหละ
คอยเอาคืนเด้ออย่ามันแหลนเริ่ม บอกว่าคอยเอาคืนแพงกับไปยู่มัน
รูดมือว่ะรูดมือ มันจะเพ่ก่อนนะเนาะ
มันบ่พี่ดอก มันบ่พี่ดอกมันมีลูกยางกัน
เฮ้ยใช้ภาษีมันนะเฮ้ย
มันแม่กินข้าว
โอเคเนาะพี่น้องเนาะกัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี